บทอาขยานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 มหาเวสสันดรชาดก กัณฑ์มัทรี จึงตรัสว่าโอ้โอเวลาปานชะนี้เอ่ยจะมิดึกดื่นจวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้วหรือกะไรไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมารีเรื่อยอยู่เฉยชิว อกแม่นี้ให้อ่อนหิว สุดละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยีย ทั้งนกหกก็งัวเงียเงาเงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหิมเวททั่วประเทศทุกราวป่า สุดสายนยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่ จะซับซาบฟังสำเนียง สุดสุรเสียงที่แม่ จะร่ำเรียกพิไรร้อง สุดฝีเท้าที่แม่ จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหา สุดคนเห็นสุดคิด จะได้ผ่านพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิด ไม่มีเลยจึงตรัสว่าเจ้าดวงมนทาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่นเหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี่แล้ว แล